My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah.
This is a statement to appreciate all that is vacant. It's yours for the taking if you make up your
สวัสดีครับช่อง YouTube NaiNook Channel นะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับเจอกันเช่นเคยนะครับกับการพาชมรถนะครับคลิปนี้ก็จะถ่ายไว้เมื่อวันอังคารที่ 30 พฤษภาคม 2566 นะครับแล้วก็คลิปที่เราลงไว้จะลงไว้เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 22 มิถุนายน 2566 นะครับก็คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปชมรถ Toyota Hilux Revo Rocco รุ่นพิเศษ 60 ปี Double Cab 4x4 2.8 เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด สีขาวมุกหลังคาดำนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษ 60 ปี สีขาวมุกหลังคาดำนะครับ รถคันนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,301,000 บาทนะครับ 1,301,000 บาทนะครับ ก็ต่างจากรุ่นนี้ไปอีกเยอะนะครับนี่รุ่นนี้ก็ drop รุ่นนี้ก็ราคาลดลงจากรุ่นนี้อีกมาสักหน่อยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นปี 2023 นะครับนี่อันนี้รีวิวไปแล้วนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นพิเศษ 60 ปีของปี 2022 นะครับนี่ถ้าเป็นปี 2023 ไม่ทำแล้วนะครับแต่นี่ที่ Toyota Rich เยาว7ยอดก็เหลืออีกคันนี้คันเดียวก็พี่นุกนำมาถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่นี่นะครับ Toyota Rich เยาว7ยอดนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นพิเศษ 60 ปีนะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบความแตกต่างประมาณนี้ อยากได้เหนือกว่ารุ่นนี้รุ่นปกติประมาณนี้ อันนี้เป็นรุ่นปี 2023 นะครับ ปีล่าสุดเลย อยากได้ความแตกต่างนะครับ รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยนะครับ นี่รุ่นพิเศษ 60 ปี ถือว่าได้มาแล้วไม่เหมือนใครหรือไม่เหมือนใครเพื่อนแน่นอนนะครับ นี่รุ่นนี้ถือว่าพิเศษจริง ๆ นะครับ พิเศษอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปรับชมสเปคของรถรุ่นนี้ทีละจุดกันเลยนะครับ เริ่มจากไฟหน้านะครับ ไฟหน้าในรุ่นนี้ก็เหมือนกับรุ่นปกตินะครับ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ Bi-Beam LED นะครับ ตรงนี้เป็นไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกัน Follow Me Home ก็มีมาให้ทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light แล้วก็ทำหน้าที่เป็นไฟหรี่ในยามค่ำคืนด้วยนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ LED จะอยู่ตรงนี้เลยนี่ แล้วก็มีการออกแบบหูตรงนี้นี่ทำให้สะท้อนแสงได้ดีเพื่อความปลอดภัยต่อเพื่อนร่วมทางบนท้องถนนนะครับ การตกแต่งแถบตรงนี้ก็เหมือนกับรุ่นปกติเลยเป็นสีเทาดำนั่นเองสวยงามมากๆ โลโก้ Hilux ปั๊มอยู่ด้านข้างนี้นะครับ แล้วก็ กระจังหน้านะครับที่แตกต่างจากรุ่นปกติก็คือกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่แบบนี้เลย ขอบกระจังหน้าเป็นสีเทาดำแต่ว่า ขอบด้านในตรงนี้เป็นสีดำเงานะครับสำหรับรุ่นพิเศษ 60 ปีนะครับนี่ จะเป็นสีดำเงานะครับ ถ้าเป็นรุ่นปกติก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ แต่นี่เป็นสีดำเงานะครับ คิ้วฝากระโปรงหน้าก็เป็นสีเทาดำดีไซน์แบบนี้เลย โลโก้โตโยต้าก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นแบบเคลือบแก้วนะครับ เพราะว่ามี เตือนก่อนการชน PCS แล้วก็ Dynamic Radar Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับ แล้วก็มีกล้องด้านหน้าด้วยเป็นกล้องรอบคัน Panoramic View Monitor 360 องศานะครับ ส่วนกันชนหน้าก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ สีเดียวกับตัวรถแบบทะแยงมุมแบบนี้เลย แล้วก็ มีชุดตกแต่งใต้ตรงนี้ที่เป็น สีเทาดำแบบเงาเงาดีไซน์สวยงามแบบนี้เลยนี่ แล้วก็มีแถบตรงนี้เพื่อรองรับกับตัวกระจังหน้าประมาณนี้ ก็หน้าตาแบบนี้ถือว่าหล่อดุดันเท่เร้าใจใครก็มองเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็กันชนหน้าในรุ่น Rocco ทุกรุ่น จะมาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าอีก 2 จุดด้วยนะครับนี่เพื่อความสะดวกและปลอดภัยในการถอยจอดเลยทีเดียว แล้วก็กรอบไฟตัดหมอกก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้เลย แบบสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย สีเทาดำแบบเงาเงาสำหรับด้านนอกนะ ส่วนด้านในก็จะเป็นสีเทาดำแบบด้านๆไฟตัดสีเทาดำแบบด้านๆไฟตัดหมอกในรุ่นนี้เป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับ สว่างชัดเจนเมื่อทัศนวิสัยที่ไม่ดีแน่นอน แล้วก็ล้อในรุ่นนี้ที่แตกต่างจากรุ่นปกติก็คือ เป็นล้ออลลอยดีไซน์แบบนี้เลย สีเทาดำขนาด 18 นิ้วพร้อมยาง 265/60 R18 ของ Dunlop Grand Trek All Terrain ดีไซน์พิเศษที่มีตัวอักษรสีขาวที่มีเฉพาะใน Rocco เท่านั้นนะครับ แล้วก็ด้านหน้าดิสเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อน ส่วนด้านหลังเป็นแบบดรัมเบรกนะครับ ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบอิสระ ปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงนะครับ ชุดตกแต่งคิ้วซุ้มล้อด้านหน้าก็เหมือนกับรุ่นปกติเลยเป็นสีเทาดำพร้อมด้านในตรงนี้เป็นสีเทาดำแบบเงาๆนะครับ เบ้าตรงนี้ดีไซน์สวยงามแบบนี้เลย แผ่นบังโคลนก็มีทั้งคู่หน้าและคู่หลังเหมือนเดิมนะครับ บันไดข้างก็เป็นบันไดข้างสีดำด้านนั่นเอง แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่แตกต่างจากรุ่นปกติก็คือโลโก้ Hilux นะครับโลโก้ Hilux ก็จะเป็นแบบสีดำเงาแบบนี้เลยนี่ รุ่นพิเศษ 60 ปีเป็นโลโก้ Hilux เป็นสีดำเงานะครับพร้อมกับโลโก้ 60 ปี Toyota ร่วมขับเคลื่อนอนาคตนะครับนี่ 60 ปี Limited Edition เลยทีเดียว มีทุกรุ่นที่เป็นรุ่น 60 ปี แล้วก็ All New Yaris ATIV 2022 ด้วยนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างในรุ่นนี้ที่แตกต่างจากรุ่นปกติก็คือกระจกมองข้างแบบสีดำเงานั่นเอง สีดำเงา ตัดกับสีดำด้านพร้อมกับไฟเลี้ยวสีรมดำด้วย แล้วก็มีกล้องซ่อนอยู่ตรงนี้นี่กล้องรอบคัน 360 องศานะครับ แล้วก็มีไฟ Welcome Light ด้วยนะครับ สามารถปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าได้เพื่อความสะดวกต่อการใช้งานนะครับ กระจกบังลมหน้าเป็นแบบอัดซ้อนนิรภัยพร้อมแถบกรองแสงนะครับ ใบปัดน้ำฝนก็ยกได้แบบนี้เลยเป็นแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้นะครับ เสาอากาศก็เหมือนกับรุ่นปกติเลย เป็นเสาอากาศแบบสั้นมาตรฐานประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าที่แตกต่างก็คือนี่ หลังคาดำโอ้หลังคาดำสุดยอดมากๆเลย แต่ว่าทอดยาวไปถึงชุด sport bar ด้านหลังเนี่ยนี่ ถือว่า สุดยอดมากๆเลยหลังคาดำนะครับ มือจับเปิดประตูรถด้านนอกนะครับ ก็ ทรงเหมือนกับรุ่นปกตินะนี่สีเทาดำแบบนี้เลยนี่ทั้ง 4 บานเลยพร้อมกับปุ่ม Smart Keyless ที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับ แต่ว่าต้องทำงานร่วมกับกุญแจรีโมท Smart Key นะครับ เสา B เป็นแบบสีดำการตกแต่งกรอบหน้าต่างเป็นแถบสีดำทั้งหมดเลยนะครับ ล้อและยางด้านหลังก็ไซส์เดียวกับล้อหน้าเลยนี่ล้ออลอยสีเทาดำพร้อมยาง 265/60 R18 นะครับนี่ล้อขอบ 18 นิ้ว ด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะย้ำกันอีกทีด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับ ระบบกันสะเทือนหลังเป็นแบบแหนบซ้อน 3 แผ่นนะครับนี่ผลิตจากวัสดุ High Tensile Steel พร้อมกับโช้คอัพปรับจูนใหม่นะครับ ก็ช่วงล่างเป็น Super Flex Suspension เหมือนกับรุ่นปกติเลยนะครับ แล้วก็ คิ้วซุ้มล้อด้านหลังก็เหมือนกับรุ่นปกติเลย สีเทาดำพร้อมเบ้าด้านในสีเทาดำแบบเงาๆนะครับ แต่ว่าจุดที่แตกต่างจากรุ่นปกติอีกอย่างหนึ่งก็คือ sport bar นะครับ sport bar ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตรงเนี้ยนะครับนี่แล้วก็เบ้าด้านในตรงนี้เป็นสีดำเงานะครับนี่แล้วก็ แถบตรงนี้ด้วยนี่เป็นสีดำเงานะครับ ก็สีเดียวกับตัวรถสลับกับสีดำเงาประมาณนี้นะครับ แล้วก็สติกเกอร์สัญลักษณ์ Rocco ดีไซน์ใหม่นะครับนี่ Rocco เท่ดุดันมีรูปภูเขาด้วยนี่พร้อมกับ โลโก้ Super Flex Suspension ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่นุกพาไปดูเลยนี่ Super Flex Suspension นะครับเป็นช่วงล่างใหม่ที่ได้รับการพัฒนาใหม่ให้มีความนุ่มนวลเกาะถนนได้ดี เก็บอาการได้ดีขับขี่นุ่มสบายยิ่งขึ้น แล้วก็รองรับการบรรทุกหนักได้ดีกว่าเดิมนะครับ นุ่มสบายหนึบมั่นใจทุกเส้นทางเลยทีเดียว ประการแรกนะครับที่ปรับเปลี่ยนก็คือโช้คอัพปรับจูนใหม่นะครับนี่ให้สามารถดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ประการที่ 2 แหนบแผ่นก็ประมาณนี้เลยแหนบ 3 แผ่นนะครับ ลดลงจาก 5 แผ่นเป็น 3 แผ่น ผลิตจากวัสดุ High Tensile Steel นะครับที่มีน้ำหนักเบาและแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ในการทำแหนบกันสะเทือนเพื่อทำให้ระบบช่วงล่างมีประสิทธิภาพที่ดีเกาะถนนได้ดีขับขี่นุ่มสบายรองรับการบรรทุกหนักได้ดีกว่าเดิมนะครับนี่ ยางอะไหล่ก็เป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วพร้อมยาง 265/60 R18 ของ Dunlop Grand Trek PT นะครับนี่ก็คือ Super Flex Suspension นุ่มสบายหนึบมั่นใจทุกเส้นทางแน่นอนเลยทีเดียวนะครับนี่ สุดยอดไปเลย อ่ะ นี่ประมาณนี้ ไฟท้ายในรุ่นนี้ก็เหมือนกับรุ่นปกติเลยนะครับนี่ไฟท้ายแบบ LED Light Guiding Design ใหม่นะครับฝั่งขวาเป็นรูปทรงเลข 3 ส่วนฝั่งซ้ายเป็นรูปทรงตัว E นะครับนี่สวยงามเข้าหากันได้ดีแล้วก็สว่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับนี่ ก็ทั้งไฟหรี่ไฟเบรกไฟถอยเป็นแบบ LED ทั้งหมดส่วนไฟเลี้ยวก็ยังคงเป็นหลอดไส้ธรรมดาอยู่นะที่เป็นสีส้มอำพันประมาณนี้พร้อมกับโลโก้ Hilux ที่อยู่ด้านข้างนี้นะครับ กระจกบานหลังก็ยังมีไล่ฝ้ากระจกหลังมาให้เหมือนเดิมแล้วก็มีพื้นปูกระบะ ติดตั้งมาจากโรงงานด้วยพื้นที่กระบะท้ายก็ประมาณนี้เลยด้วยความที่เป็นรถ4ประตูเนาะไฟส่องสว่างท้ายกระบะทั้ง3จุดก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับรุ่นปกติเลยนะครับ โลโก้โตโยต้ายังคงเป็นแบบโครเมียมเหมือนเดิมนะครับนี่ประมาณนี้เลย แล้วก็ที่มือจับเปิดฝาท้ายกระบะก็ยังคงเป็นสีดำด้านเหมือนกับรุ่นปกติเลยพร้อมชุดตกแต่งตรงเนี้ย ที่เป็นชุดตกแต่งฝาท้ายกระบะที่เป็นสีดำด้านนะครับไฟเบรกดวงที่3ก็ยังเหมือนเดิมนะครับนี่อยู่ตรงนี้เลยเป็นแบบ LED นะครับ โลโก้ Hilux รุ่นนี้เป็นสีดำเงานะครับนี่ตามนี้เลยมีกุญแจล็อกมาให้ด้วยนะครับก็เปิดได้ง่ายสบายๆพร้อมกับเหล็กช่วยผ่อนแรงในการยกเปิดปิดฝาท้ายกระบะมาให้นะครับนี่สุดยอดไปเลยนี่ โลโก้ Hilux Revo เป็นสีดำเงานะครับนี่ ตามสไตล์รุ่น 60 ปีนะครับกันชนท้ายก็เหมือนกับรุ่นปกตินี่ เป็นสีเทาดำประมาณนี้แหละนี่ ตรงนี้เป็นสีเทาดำนะเป็นเหล็กแถบด้านบนก็เป็นสีดำด้านนี่ให้ก้าวขึ้นลงมั่นคงแข็งแรงขึ้นได้2สเต็ปนะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังอีก4จุดพร้อมกับ ระบบแจ้งเตือนขณะถอยรถ RCTA นะครับนี่ด้านหลังก็ถือว่าสวยงามเหมือนกันสวยงามตั้งแต่ด้านหน้าจรดด้านหลังเลยทีเดียวนะครับระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้ก็ให้มาแบบจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับทั้งระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA เข็มขัดนิรภัย 3.7 ที่นั่งพร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติสำหรับเบาะคู่หน้านะครับถุงลมนิรภัย SRS 7 ตำแหน่งนะครับคู่หน้า 2 ตำแหน่งเข่าคนขับ 1 ตำแหน่งด้านข้างคู่หน้า 2 ตำแหน่งแล้วก็ม่านถุงลมด้านข้าง 2 ตำแหน่งนะครับระบบควบคุมการทรงตัว VSC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ATRC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน DAC ระบบควบคุมการส่ายของส่วนพ่วงท้าย TSC กล้องมองหลังกล้องรอบคัน Panoramic View Monitor 360 องศาเซ็นเซอร์กะระยะขณะถอยจอด 6 จุดรอบคันหรือ Park Sensor นะครับ ระบบเตือนก่อนการชน PCS Adaptive Cruise Control ระบบควบคุมและปรับลดความเร็วอัตโนมัติ แล้วก็ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมระบบหน่วงกลับอัตโนมัติ LDA นะครับ โครงสร้างตัวถังนิรภัย GOA แล้วก็คานเหล็กนิรภัยด้านข้างด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดประมาณ 6.4 เมตรนะครับนี่ระบบความปลอดภัยถือว่าจัดเต็มมากๆเลยนี่รุ่น 60 ปีถือว่า เป็นรุ่นที่พิเศษจริงๆ ภายนอกก็ถือว่า สวยงามสะดุดตาเลยทีเดียวนะครับนี่เอาละครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในห้องโดยสารกันเลยนะครับ ว่าจะมีอะไรแตกต่างหรือว่ายังเหมือนเดิมอยู่เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ เอาละครับเรามาดูภายในห้องโดยสารกันเลยนะครับ ภายในห้องโดยสารก็ถือว่าสรุปแล้วเหมือนกับรุ่นปกติเลยนะครับ นี่เหมือนกับรุ่นปกติคันนี้แหละนี่ เหมือนกับรุ่นปกติแหละนี่คันนี้เลยนะครับนี่ แต่ก็ถือว่าสวยงามหรูหรากว้างขวางนั่งสบายบรรยากาศภายในห้องโดยสารดีมากๆเลยตามแบบฉบับ Toyota Hilux Revo นะครับนี่อ่ะเดี๋ยวพาไปดูแบบคร่าวๆดีกว่าเนาะแผงข้างประตูก็เหมือนกับรุ่นปกติเลยนี่มีตกแต่ง สีเงินลายไม้ประมาณนี้ Ambient Light ก็มีมาให้เหมือนกันนี่ กระจกไฟฟ้าและ central lock พร้อม speed auto lock ก็มีมาให้เหมือนกันระบบออโต้และการหนีบ Jam Protection ทั้ง 4 บานก็ยังมีเหมือนเดิมนี่ ปรับองศากระจกมองข้างซ้ายขวากดพับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าก็มีเหมือนเดิมนะครับลำโพงมี 6 ตำแหน่ง ช่องวางขวดน้ำขนาดใหญ่ 1.5 ลิตรนะครับ เบาะนั่งก็เหมือนเดิมนะ เป็นเบาะนั่งแบบกึ่งหนังแท้สีดำโดยได้ด้วยสีเงิน ตรงกลางมีลายเจาะรูระบายอากาศด้วยนะครับนี่ นั่งสบายนั่งสบายมากๆเลย การปรับเบาะก็ฝั่งผู้ขับขี่เป็นแบบปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง ส่วนด้านผู้โดยสารตอนหน้าก็ปรับ manual เลื่อนเอนได้นะครับ การดีไซน์คอนโซลด้านหน้าก็เหมือนกับรุ่นปกติเลยนี่ แต่ก็ออกแบบได้อย่างสวยงามหรูหราโดดเด่น และเป็นเอกลักษณ์ตามแบบฉบับ Toyota Hilux Revo พลังแกร่งเหนือนิยามได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับนี่ พวงมาลัยเป็นหุ้มหนังสีดำโดยได้ด้วยสีเงินพร้อมระบบผ่อนแรง VFC นะครับ ทำให้ผ่อนแรงแปรผันตามความเร็วนะครับนี่พร้อมปุ่ม multifunction สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงและการรับสายโทรศัพท์ที่พวงมาลัยนะครับ แล้วก็มีปุ่มปรับเซตการตั้งค่าหน้าจอ MID พร้อมปุ่ม เตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมระบบหน่วงกลับอัตโนมัติ เตือนก่อนการชน PCS แล้วก็ Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับ ระบบควบคุมและปรับลดความเร็วอัตโนมัติด้วยนะครับนี่ ปุ่ม Push Start นะครับทำงานร่วมกับกุญแจรีโมท Smart Entry นะครับสัญญาณการขโมยก็มีมาให้เหมือนกัน พร้อม ระบบ พร้อมระบบป้องกันการสตาร์ทเครื่องยนต์โดยกุญแจปลอมก็มีมาให้เหมือนกันช่องแอร์ทั้งฝั่งผู้ขับขี่ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็ มาพร้อมการตกแต่งแถบสีดำเงาแล้วก็ช่องแอร์ฝั่งคอนโซลด้านหน้า2คู่หน้าตรงนี้เลย มาพร้อมแผ่นกรองอากาศ PM 2.5 มาให้ทุกจุดทุกรุ่นเลยนะครับนี่มือจับขึ้นรถก็มีทั้งหมด 6 ตำแหน่งนะ8 ตำแหน่งสิไม่ใช่ 6 ตำแหน่งนะครับนี่ มือจับขึ้นรถมีทั้งหมด 8 ตำแหน่งนะครับ นี่ ปุ่ม Park Sensor ปุ่ม Blind Spot Monitor ระบบแจ้งเตือนในจุดอับสายตาที่กระจกมองข้างแล้วก็กล้องรอบคัน 360 องศาก็มีมาให้ครบเหมือนกันเลยนะครับที่เปิดฝากระโปรงรถแล้วก็ที่เปิดฝาถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ อ่ะประมาณนี้ อันนี้ก็เหมือนกับรุ่นปกติเลยนี่มาตรวัดเรืองแสงแบบออปติตรอนพร้อมตกแต่งเข็มทิศสีฟ้านะครับแล้วก็จอ MID แบบ TFT ดิจิตอลดีไซน์สวยงามแบบนี้เลยนี่แสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างครบถ้วนคมชัดแล้วก็สวยงามมากๆเลย วัสดุแผงคอนโซลด้านหน้าก็เหมือนเดิมยูริเทนไม่ได้เป็น soft touch แต่อย่างใดนะครับการตกแต่งแถบคอนโซลด้านหน้าก็เป็นแถบสีเงินลายไม้ประมาณนี้พร้อมโครเมียมรมดำถือว่าสวยงามมากๆเลยช่องเก็บของด้านบนแบบมีฝาปิดพร้อมที่กดเปิดเป็นโลโก้ Hilux นะครับมาพร้อม cool box นะครับ ระบบอุณหภูมิเก็บความเย็นของเครื่องดื่มนะครับแล้วก็ช่องเก็บของด้านล่างแบบมีฝาปิดและกุญแจล็อกนะครับสามารถเก็บของได้อเนกประสงค์หลากหลายเก็บหนังสือเอกสารต่างๆแล้วก็เก็บคู่มือการใช้รถของ Toyota ได้ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดู แผ่นบอกรหัสรุ่นรถเลยนี่ สามารถแคปไปอ่านกันได้นะครับรหัสเป็น AO ประมาณนี้ไม่ใช่เป็น AC BC แต่อย่างใดนะครับนี่ มีที่แจ้งเตือนการทำงานของถุงลมนิรภัยนะครับช่องวางแก้วน้ำทั้งฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็วางแก้วน้ำได้อย่างสบายๆเลย ระบบความบันเทิงในรุ่นนี้เป็นหน้าจอแบบสัมผัสขนาด 8 นิ้วนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้รองรับได้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto แล้วก็มีระบบ T-Connect by Toyota ด้วยนะครับเชื่อมต่อความสุขและความบันเทิงได้ทุกการเดินทางแน่นอนเลยทีเดียวแอร์ในรุ่นนี้เป็นแอร์แบบออโต้2โซนแยกอิสระซ้ายขวานะครับนี่ใช้งานง่ายสะดวกสบายและเย็นสบายแน่นอนนะครับนี่ อันนี้เป็นสวิตช์เลือกโหมดการขับขี่ขับเคลื่อน4ล้อแบบ part time นะครับนี่ H2 การขับขี่บนถนนปกติ H4 สภาพถนนขรุขระเปียกลื่น L4 ก็เส้นทางออฟโรดประมาณนี้นะครับนี่ ช่องเสียบ power outlet
12 โวลต์ 120 วัตต์
ก็ให้มา 2 ช่องตรงนี้เลยแต่ช่องเสียบ USB นั้นให้มาแค่ 1 ช่องเท่านั้นสำหรับช่องเสียบ USB นะครับแต่ก็สามารถติดตั้งตรงนี้เพิ่มเติมได้ทาง Toyota เขาก็มีอุปกรณ์แท้จากโรงงานมาให้อยู่แล้วนะครับนี่ มีระบบลงเขา DAC ด้วยระบบเปิดปิด VSC TRC ก็มีมาให้เหมือนกัน แล้วก็มี Diff Lock ด้วยนะครับ ช่วยให้ผ่านอุปสรรคที่ยากๆไปได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว ช่องวางโทรศัพท์มือถือหรือจะติดตั้งเป็น Wireless Charger ก็ได้ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำ2แก้วด้วยนะครับ กระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนก็ยังเป็นแบบ manual เหมือนเดิม ยังไม่ได้เป็นออโต้เหมือน Fortuner แต่อย่างใดนะครับ ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารบริเวณด้านหน้า หรือไฟส่องอ่านแผนที่นะครับ พร้อมกับ ไฟส่องสว่างตรงกลางนี้แหละนี่ ประมาณนี้เลย ก็ยังคงเป็นหลอดสีส้มธรรมดาอยู่ ยังไม่ได้เป็นหลอดสีขาว LED แต่อย่างใดนะครับนี่ ประมาณนี้เลย กล่องเก็บแว่นตาก็มีมาให้เหมือนกันวางแว่นตาได้อย่างสบายๆเลย ที่แผงบังแดดทั้งฝั่งผู้ขับขี่แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับ วัสดุหุ้มผ้าและ PVC สีดำนะครับ ฝั่งผู้ขับขี่มีช่องเสียบเอกสารมาให้ด้วยนะครับ ส่วนฝั่ง ผู้ขับขี่นะนี่ช่องเสียบเอกสาร ส่วนฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็มีกระจกมาให้ด้วยนะครับ มีกระจกมาให้ด้วย แต่ว่าอาศัยไฟตรงนี้ช่วยเอาถ้าต้องการความสว่างนะครับ ก็คุณผู้หญิงต้องการแต่งหน้าก็เปิดกระจก และส่องแต่งหน้าได้ตามอัธยาศัยของท่านนะครับนี่ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับนี่เข้าเกียร์ง่ายสบายๆ ราบรื่นทุกการขับขี่เลยทีเดียว เป็นแบบ Sequential Shift นะครับ ตัวเกียร์ก็เป็นแบบฟันขั้นบันไดนะครับ หัวเกียร์เป็นแบบ หุ้มหนังสีดำแถบตรงนี้เป็นสีดำเงา ฐานเกียร์เป็นโครเมียม การตกแต่งแถบด้านนอกเป็นสีดำเงา พื้นตรงนี้ก็เป็นสีดำเงานะครับนี่ แล้วก็มี Eco Mode และ Power Mode ด้วยนะครับ สายประหยัด Eco Mode สายแรงแซงทันใจ Power Mode นะครับ แต่ว่าขับขี่รถด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับ เบรกมือก็ยังเป็นเบรกมือแบบ manual เหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์รถกระบะนะครับ ที่พักแขนตรงกลางเป็นแบบบุหนัง soft touch สีดำเดินด้ายด้วยสีเงินนะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของตรงกลางด้วย แล้วก็มีปลั๊กไฟนี่ปลั๊กไฟ AC 220 โวลต์ 100 วัตต์นะครับนี่ อันนี้ช่องวางของเล็กๆน้อยๆ พวกไม้จิ้มฟันลูกอมเหรียญ1บาท 5 บาท 10 บาทอะไรก็ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ใบปัดน้ำฝนเป็นแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้นะครับ อันนี้เปิดปิดไฟหน้าแบบออโต้ เปิดปิดไฟเลี้ยวและเปิดปิดไฟตัดหมอกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งผู้โดยสารตอนหลังกันเลยนะครับ นี่ ก็เหมือนเดิมนะ ภายในห้องโดยสารนี่เหมือนเดิมทุกประการเลยนะครับ นี่ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก็ หรูหรากว้างขวางนั่งสบายบรรยากาศดีมากๆเลยนี่ นั่งสบายกับทุกครอบครัวหรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ นี่ถือว่าสุดยอดไปเลยนะครับ นี่ แผงข้างประตูฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก็ประมาณนี้เลยนี่เบาะนั่ง ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก็วัสดุเหมือนกันเลย แบบกึ่งหนังแท้สีดำแต่ว่าเดินด้ายสีเงินเฉพาะตรงขอบเนี้ยนะครับตรงกลางก็มีลายเจาะรูระบายอากาศด้วย ลายเจาะรูระบายอากาศนะแล้วก็มีจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก ISOFIX ให้มาทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่แล้วก็สามารถปรับพับแยกอิสระได้ถึง 60 ถึง 40 นะครับอันนี้ปรับแบบ 40 นะฝั่งโน้นก็จะเป็น 60 นะครับแล้วก็พื้นตรงนี้เป็นช่องเก็บอุปกรณ์เก็บเครื่องมือเก็บแม่แรงต่างๆให้มาทั้งสองช่องทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่ จึ๊บ แล้วก็ถ้าต้องการนั่งโดยสารเพียง 2 คนก็สามารถดึงที่พักแขนลงได้เพื่อความสะดวกสบายนะครับ ที่พักแขนตรงกลางเป็นบุหนังสีดำพร้อมกับที่วางแก้วน้ำ2แก้วด้วยนะครับนี่ ช่องแอร์ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับนี่แอร์หลังฝั่งผู้โดยสารตอนหลังถือว่าเย็นสบายแน่นอนพร้อมการตกแต่งแถบสีดำเงาด้วยนะครับ กระเป๋าใส่ซองเอกสารใส่หนังสือก็ได้พร้อมกับที่แขวนของหรือที่แขวนถุงกับข้าวรับน้ำหนักได้4กิโลกรัมนะครับมีทั้งฝั่งเบาะผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็เบาะผู้ขับขี่ด้วยนะครับนี่ มีมาให้ครบเลยนะครับนี่ อันนี้เป็นที่แขวนเสื้อหรือจะแขวนสูทก็ได้ประมาณนี้นะครับ โอเคครบถ้วนกระบวนความนะครับนี่ภายในห้องโดยสารก็ถือว่าเหมือนเดิมทุกประการนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันเลยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ GD Super Power 2.8 ลิตรขนาด 2,800 ซีซีนะครับรหัสเครื่องยนต์ 1GD FTV High นะครับ VN Turbo Intercooler 4 สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์วให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้า 150 กิโลวัตต์ ที่ 3,400 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร 500 นิวตันเมตรนะ ที่ 1,400 ต่อ 2,800 รอบต่อนาทีนะครับนี่ก็ลักษณะเหมือนกับรุ่นปกตินั่นแหละนี่รุ่นปกติก็ประมาณนี้เลย 204 แรงม้า 500 นิวตันเมตรนะครับแล้วก็ยังมีเทคโนโลยีหัวฉีดน้ำมันแบบ IR นะครับช่วยควบคุมการจ่ายน้ำมันให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับควบคุมการฉีดน้ำมันอัจฉริยะด้วยระบบเซ็นเซอร์คอมพิวเตอร์ที่ควบคู่แต่ละหัวฉีดอย่างอิสระและแม่นยำทำงานร่วมกับปั๊ม common rail แรงดันสูงถึง 250 เมกะปาสคาลนะครับช่วยให้น้ำมันเป็นละอองฝอยละเอียดยิ่งขึ้นเผาไหม้หมดจดคุ้มค่าทุกหยดประหยัดน้ำมันอย่างแท้จริงนะครับ VN Turbo ขนาดใหญ่ทำให้ประสิทธิภาพอัดอากาศได้ดีตอบสนองดียิ่งขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็พัฒนาใหม่ เพิ่มเติมให้รองรับกับการขับขี่แบบออฟโรดด้วยนะครับสำหรับ 2.8 ลิตรนะครับแล้วก็สามารถรองรับน้ำมันดีเซลทั่วไปจนถึงน้ำมันดีเซล B20 ได้ด้วยนะครับนี่ถือว่าแรงจริงประหยัดจริงทนทานบำรุงรักษาง่ายแกร่งขึ้นในทุกมิติค่าบำรุงรักษาก็ต่ำแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับแล้วก็รับประกัน 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อนนะครับนี่แรงจริงประหยัดจริงแน่นอนแกร่งขึ้นในทุกมิติ เพราะนี่คือเครื่องยนต์ GD Super Power 2.8 ลิตรขนาด 2,800 ซีซีนะครับนี่ถือว่าเป็น ที่สุดของที่สุดแห่งความแรงและประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปถึงช่วงสุดท้ายกันเลยนะครับ จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการพาชมรถ Toyota Hilux Revo Rocco รุ่นพิเศษ 60 ปี Double Cab 4x4 2.8 เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด สีขาวมุกหลังคาดำนะครับ ราคา 1,301,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าพิเศษจริงๆสำหรับรุ่นนี้นะครับ แต่ว่าณปัจจุบันนี้ ยกเลิกการผลิตแล้วนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นั้น ผลิตและจำหน่ายออกมา เพื่อฉลองครบรอบ 60 ปีของ Toyota Motor ประเทศไทยเท่านั้นนะครับ แล้วก็ผลิตและจำหน่ายเฉพาะปี 2022 เท่านั้นนะครับ ปี 2023 ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีผลิตแล้วนะครับ แต่ว่าที่ Toyota Rich เยาววัด7ยอดจังหวัดเชียงใหม่นั้น เหลือคันนี้คันเดียวนะครับ ก็ใครสนใจก็ รีบจับจองเป็นเจ้าของด่วนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับโชว์รูม Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาววัด7ยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่อนุญาตอนุเคราะห์อำนวยความสะดวกให้เราได้ถ่ายคลิปรถคันนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาววัด7ยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ใครจะมาแวะมาชมรถ Toyota สักคัน มาซื้อรถ Toyota สักคัน ซื้อรถ Toyota สัก 1 รุ่นประมาณนี้หรือหลาย ๆ คันไปเลย หรือว่ามาทดลองขับรถ Toyota ก่อนการตัดสินใจซื้อกันก่อนก็ได้ หรือว่ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการซื้อรถ Toyota หรือโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษต่าง ๆ นะครับ ก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาววัด7ยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ โทรศัพท์ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่ 053 998 555 ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยจะมีที่ปรึกษาการขาย ขอให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่าน ได้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับด้วยความเต็มใจและเป็นกันเองอย่างแน่นอนนะครับ ก็ มาที่นี่กันได้นะครับ โปรโมชั่นพิเศษส่วนลดพิเศษ แคมเปญดีๆ เขามีให้แบบจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับที่นี่ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาววัด7ยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็สามารถมาที่นี่กันได้เลยนะครับ มาชมรถ Toyota ซื้อรถ Toyota หรือมาทดลองขับรถ หรือสอบถามโปรโมชั่นพิเศษกันก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับทางนี้หากผิดพลาดแต่ประการใดพูดผิดตกประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ วาจาใดไม่สุภาพ กริยาใดไม่สุภาพก็ต้องกราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และคลิปหน้าผมจะมีรถรุ่นไหนมานำเสนอหรือมีคลิปพาไปเที่ยวที่ไหนมีคอนเทนต์อะไรมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้ง ก็รอติดตามกันได้แล้วก็ถ้าชอบใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตาม Facebook NaiNook Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยกันทุกท่าน โชคดีปีกระต่ายนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ